องเห็นบ่ มื้อนึงข่อยเฮ็ดไว้แล้วเนี่ย มันสิหวานน้ำยานางกับปลาแดก พวกเจ้าเห็นบ่ มันนิ่มแม่นบ่ค่ะ นิ่มแม่นบ่ นิ่มคัก เนี่ย นี่ล่ะคือหมกหน่อไม้ บัดทีนี้ถ้าแม่นเฮาอยู่คนเมืองนอกอยากกินแบบแซ่บๆ มีเวลาเนี่ย เฮ็ดส่ำนี่ล่ะ คนที่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดบ่เป็นก็มี เนี่ยค่ะ เฮาเอาใส่ใบตองไปหมก ไปหมกจักหน่อย มันสิย่อส่วนออกแล้วมันสินิ่ม เป็นหมกปุ๊ ความแน่นของอันเหนียวเหนียวของอันหน่อไม้กับใบยานางกับมันหมูหรือว่ามันเนื้อ ผู้ใดมักแบบใด มันสิเข้ากัน มันสิอุ้มยุ่มนุ่มไปเด้พี่น้อง เห็นบ่ นิ่มบ่ เห็นบ่ เนื้อมัน เห็นไหม เนี่ยค่ะ แต่ว่าข่อยบ่ใส่บักพริก เพราะว่าลูกข่อยสิกินนำ เห็นไหม มีแต่น้ำใบยานาง ใส่กับใบยานางมันสิเข้ากันเนาะ หน่อไม้ใบยานาง น้ำปลาแดก นี่แหละค่ะ หมกหน่อไม้ข่อย เบิ่งนะ แม่นมันสิมีน้ำพอเอาเจาะ มีน้ำพอเอาเจาะ ไปทีนี้ ถ้ามีใบตองนี่ โอ้ย หอมใบตอง หอมห่วยๆ หอมฮอดข้าวเบียร์ ไปทีนี้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะค่ะ นี่ล่ะ หมกหน่อไม้ ข่อยจะไปกินนำ บ๊ายบายจ้า